สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลง ปิยะพงษ์ยิง วันนี้อยู่กับผมแตงโมพรหมพิสุทธิ์ผิวอ่อนนะครับ เรามาคุยกันหลังเกมครับ ทีมชาติไทยนะครับ ในการลงสนามนะครับ เจอกับทีมชาติไต้หวันครับทุกคนฮะ คือต้องบอกว่าหลังจากจบเกมมาเนี่ยนะครับ สกอร์เนี่ยโอเคเราได้ผลลัพธ์ตามการแข่งขันที่มันควรจะเป็นเนี่ยนะครับ ก็คือเราเก็บชัยชนะได้นะครับ เรามีสามแต้มนะครับในการที่จะเจอกับไต้หวันเล่นในบ้านนะครับ แต่ถ้าพูดถึงรูปเกมกว่าเราจะเอาชนะเขาได้นี่มันโอ้โห มันหืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญประเด็นที่น่าพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของว่าเราจำเป็นจะต้องมีกองหน้านะครับ หรือว่าหน้าเป้าสำหรับทีมชาติไทย ถ้าหากว่าเราเล่น false nine แบบนี้เนี่ย อันนี้คือเจอไต้หวันนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเจอที่ทีมที่มันแข็งกว่านี้ทีมที่มันโหดกว่านี้เนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าการเล่น false nine แบบนี้อาจจะเป็นอุปสรรคได้แบบค่อนข้างมากอะนะก็จากโอกาสจากจังหวะที่ทุกท่านได้เห็นกันเนี่ยในหลายๆ ครั้งเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเราพลาดโอกาสเยอะมากๆ ความคมของเราเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่ายอมรับเลยนะครับว่ากว่าเราจะได้มาเนี่ยโอ้โหก็ช่วงนาทีที่ ห้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เป็นจังหวะเปิดของสุประโชคสารชาติที่เปิดเข้าไปเนี่ยแล้วก็ทำประตูนะครับโดยเสกสรรราตรีแต่ก็ถือว่าโอเคนะเสกสรรทำประตูได้นี่ก็สร้างความมั่นใจนะคือประมาณสักสามสิบกว่าวันน่ะสามสิบหกวันมั้งถ้าจำไม่ผิดสามสิบหก สามสิบเจ็ดวันยิงไปเจ็ดประตูโอ้โหนี่ร่างทองมากนะครับเสกสรรราตรีนะครับอ่ะแล้วก็ชนาธิปสงกระสินก็สามารถที่จะทำประตูได้ลูกนั้นเนี่ย ประตูเนี่ยเขาอาจจะมองไม่เห็นด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ยิงดีด้วยแต่จังหวะวอลเล่นี่โหดมากนะมันไม่ใช่ว่าจะวอลเล่แล้วทิศทางได้แบบนั้นนะบางครั้งบางคราวเนี่ยบอลมันอาจจะไม่ตรงบอลมันอาจจะเฉอาจจะเชิดมากไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับชนาธิปสงกระสินก็สามารถมีสกอร์ให้กับ แฟนฟุตบอลชาวไทยได้นั่นเองเนี่ยคือตอนนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าถ้ามาดูในรายละเอียดของเกมเนี่ยหลักๆเลยที่เราเห็นได้ชัดเนี่ยมันก็คือการที่ทีมชาติไทยเนี่ยมันลำบากกว่าจะได้ประตูนะครับแล้วเกมรุกเนี่ยไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะครับคือจังหวะที่เราจะพยายามแทงตามช่องจังหวะที่เราจะเล่นหลังลายคือถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่เน้นรับแบบแพ็คจริงๆเนี่ย มันยากนะ คือแล้วเราก็ไม่ได้มีไอเดียอะไรที่จะสามารถเข้าไปทำให้มันหลากหลายได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับเราก็เซตไปเคาะไปเคาะมาบางทีมันอาจจะต้องกล้าเสี่ยงมากกว่านี้และความผิดพลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะแต่ผิดแล้วนี่เกือบโดนลงโทษนะครับในช่วงท้ายเกมของปฏิวัติคำไหมก็มีให้เสียวคือต้องบอกว่ามีให้เสียวมีให้ลุ้นหลายๆจังหวะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เฮ้ยถ้าดูแล้วมันมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ตรงนั้นก็ว่ากันไปเราลองมาไล่เลียงไหมสิบเอ็ด line up ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยเนี่ยที่ลงสนามมาก่อนนะครับเนี่ยครับอย่างตรงนี้เนี่ยผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมครับคือเอาตามตรงเลยนะจังหวะที่ปฏิวัติคำไหมเนี่ยผิดพลาดก็คือจังหวะนั้นแหละนะครับที่ออกมาตัดแต่ว่ามันก็ แหมต้องดูแล้วมันก็ไม่น่าจะออกมาถึงออกมามันก็ถึงก่อนด้วยซ้ำอาจจะประมาทหรือว่าอาจจะยังไม่ถูกสัมผัสบอลแต่ก็เป็นมันก็เกิดขึ้นได้นะไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้แต่ผมมองว่าโอเคแหละสมาธิมากกว่าก็ตรงนี้อาจจะต้องเน้นมากขึ้นเพราะว่าลูกได้เสียสำคัญมากๆนะครับเราได้มาสองโอเคอาจจะไม่ขี้เหร่ทำให้เราเนี่ยอยู่ในอันดับที่อันดับที่สามนะครับเพราะลูกได้เสียเนี่ยเราเป็นรองแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าแต้มเท่ากันงูกินหางอย่างนี้นี่มีผลนะเพราะว่าถ้าถ้าสองทีมมัน head to head ถ้าสามทีมมันวัดลูกได้เสียด้วยไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็จำเป็นสุดๆส่วนแนวรับเนี่ยเราก็พึ่งทางด้านของนิโคลัสมิเคลสันเยอะมากนะครับอยู่ทางด้านขวาเนี่ยก็ต้องบอกว่านิโคลัสมิเคลสันเนี่ยถ้าหากว่ามีสุพนัทเหมือนตามันจะไหลลื่นกว่านี้แต่ว่าตอนนี้ พอไปเล่นร่วมกับเจริญศักดิ์วงกรแล้วเนี่ย มันยังไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าไม่เป็นเนื้อเดียวกันยังไม่เป็นทีมเดียวกันสักเท่าไหร่มันไม่ลงตัวนะครับแล้วบวกกับเจริญศักดิ์เองเนี่ยก็อาจจะสูญเสียความมั่นใจก็ต้องพูดตามตรงนะริมทางขวาเนี่ยมัน มันลั่นๆยังไงไม่รู้นะครับขึ้นไปแกคืนมาแกพยายามเปิดเจริญศักดิ์เนี่ยเปิดอยู่ สองสาม ทีครับแต่ว่าพอเปิดไปเปิดมาแกเปิดออกไงนะครับทำไม่ได้อย่างที่คิดเปิดออกเปิดเฉียงเปิดฉีกก็เลยกลายเป็นว่า ไม่มีความมั่นใจพอไม่มีความมั่นใจก็เล่นยากแล้วมีอาการบาดเจ็บอีกนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยพยายามที่จะช่วยแล้วนะผมว่ามันก็มันก็ไปทั้งแถบอะมันก็ต้องเล่นคนเดียวคุณก็ต้องขึ้นยาวขึ้นยาวแต่พอหลังจะมีการปรับมีการจูนเนี่ยทางด้านของเจริญศักดิ์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่านิโคลัสมิเคลสันเนี่ยสามารถที่จะ up นะครับ up level ของตัวเองขึ้นมาได้นิดนึงนะครับหลังจากที่ ช็อตอยู่นานหลังจากที่ช็อตอยู่นานในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยนะครับขณะที่ทางซ้ายนี่ก็เติมเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เปิดเยอะอะไรมากสักขนาดนั้นนะครับอภิสิทธิ์โสรดานะครับก็มีจังหวะโอเคอยู่แต่ว่าเล่นเยอะมากจนมีการบาดเจ็บอักเสบของกล้ามเนื้อเนี่ยก็ต้องมาดูว่านัดที่สองเนี่ยจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าจังหวะเปิดพอหลังจากเขาเจ็บไปเนี่ยเขาไม่ได้กล้าเปิดเยอะมากนะครับคือเปิดเยอะมากก็ไม่ได้นะถ้าเปิดเยอะเดี๋ยวฉีกอีกก็เลยต้องบอกว่าใจเย็นๆก่อนนะครับคือนักเตะของเราเนี่ยมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะโจนาธานเข็มดีอีกนะโจนาธานเข็มดีก็ข้อเท้าพลิกเดี๋ยวต้องดูว่านัดสองจะไหวหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามีอาการข้อเท้าพลิกตรงนั้นโอ้โหเห็นภาพแล้วก็รู้สึกว่าโอเคอาจจะกลับมาเล่นต่อได้แต่ว่าไอ้แบบนี้มันจะบวมมันจะตุ๋ยมันจะตึงแต่ผมว่าเล่นได้นะ คือถ้าแบบมันไม่ได้ขนาดนั้นจริงๆแต่ว่ามันจะขัดขัดหน่อยนะครับก็อยู่ที่ว่าจะเล่นจะฝืนไหมหรือว่ายังไงอยู่ที่ทีมแพทย์ประเมินแต่ถ้าลงน้ำหนักได้เล่นต่อได้เงี้ยพักสักแป๊บหนึ่งผมว่าน่าจะดีขึ้นนะเวลาก็จะมีสี่ สี่วันมั้งนะครับเราเล่นสิบสี่ไงนะครับเก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ก็สี่ ห้าวันนะเออก็โอเคอยู่นะครับสำหรับโจนาธานผมว่าน่าจะหายทันแต่เรื่องของความฟิตเดี๋ยวมาเช็คกันอีกทีณัฐพงษ์สาริยาครับก็นั่นแหละฮะตัวยืนไปก่อนตอนนี้นะครับก็วันนี้ไม่ได้มีอะไรให้ต้องมาเอะใจอะไรมากนะคลีนชีทด้วยนะครับแต่มันเป็นความผิดพลาดโดยมวลรวมของแนวรับทีมชาติไทยนั่นเองนะครับขณะเดียวกันครับตรงกลางคือถ้ามองตรงกลางเนี่ยเรามีจังหวะจ่ายสวยๆของวีระเทพป้อมพันธ์พอสมควรนะแต่ว่าเราก็ค่อยๆเนิบๆไปไงไม่ได้เร่งเกมอะไรมากแต่ทิติพันธ์น่ะขยันพยายามบู๊พยายามเติมแต่ว่ามันไม่เข้าล็อกมันจะมีวันแบบนี้แหละนะครับคือยิงออกเติมไปแล้วจ่ายนู่นนี่นั่นนะครับทำอะไรมันก็ดูจะยังไม่เข้าล็อกเข้าทางของตัวเองแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทิติพันธ์ก็เป็นมิดฟิลด์ไดนาโมซึ่งวันนี้เขาไม่ได้ถูกจำเป็นจะต้องไดนาโมอะไรมากนะมันต้องไปสร้างสรรค์เกมนะครับเพียงแต่ว่าไอการสร้างสรรค์ของเขาเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดประโยชน์มากที่สุดมันจ่ายไปทำชิ่งไปมันยังไม่เข้าล็อกเข้าที่เข้าทางนะครับด้วยการที่เรามีการปรับระบบรวมตัวกันแค่วันกี่วันเองหก เจ็ด แปด เก้านะครับมันมาหกก็ไม่ได้ซ้อมอะไรเยอะแยะอยู่แล้วเจ็ด แปดนะครับเก้าแข่งเงี้ยมันมันยากเหมือนกันนะเออแต่ว่าแนวทางเนี่ยมันหมายถึงผู้เล่นเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเลยมันอยู่ที่โค้ชนะอืมก็ต้องอันเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยพูดขอดูนักเตะก่อนส่วนชนาธิปสงกระสินเป็นทุกอย่าง ชนาธิปสงกระสินเป็นทุกอย่างให้คุณแล้วนะครับถึงตรงนี้ชนาธิปสงกระสินทำทุกอย่างให้คุณนะครับพยายามจ่ายพยายามเคลื่อนที่พยายามมุดพยายามทำชิ่งพยายามเล่นเลี้ยง ดึง delay control นะครับแล้วทำประตูให้ด้วยนะครับคือชนาธิปเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันก็ต้องหาคนแบบนี้มาให้ได้หรือว่าวิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งคนอื่นก็ต้องตามไม่ทันอย่างเจริญศักดิ์เนี่ยจบไปนะวันนี้ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เป็นวันที่ดีของเจ้าตัวแล้วกันนะครับแล้วก็เอาสุภโชคสุภโชคนี่ก็ช่วยได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าความไหลลื่นทางด้านซ้ายก็ไม่มากเขาก็ต้องทำเองนะช่วยเกมรับทำนะครับหาจังหวะเปิดก็มีโอกาสบ้างนะครับในการที่จะ สร้างโอกาสให้กับทีมชาติไทยแต่ก็ไม่ได้เด่นชัดจนถึงขนาดที่ว่า top form ร่างทองนะแต่ก็มีประโยชน์กับทีมชาติไทยอย่างมากแล้วกันนะส่วนเบนจามินเจมส์เดวิสครับไม่ใช่ตำแหน่งเขาที่ถนัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วทำได้ประมาณนี้ก็ถือว่าแก้ขัดไปก่อนแล้วกันนะฮะมันพูดอะไรมากไม่ได้เอาจริงมวลรวมอ่ะมันยังไม่ได้เป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะว่ามันควรจะทำได้ดีกว่านี้มันควรจะจัดการได้ดีกว่านี้มันควรที่จะมี ประตูมากกว่านี้นะครับแล้ววิธีการระบบต่างๆเนี่ยมันอึดอัดมากๆนะครับกว่าจะต่อกว่าจะดึงกว่าจะทุกสิ่งทุกอย่างมันดูอึดอัดมากๆแล้วเราก็ไม่ได้เรียกกองหน้ามาแล้วเอาทางด้านของธีรศักดิ์เผยพิมายลงมามันก็ยังแป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแป๊บแป๊บนะครับเพราะลงมาน่าจะ ช่วงท้ายเหมือนกันนะครับทางด้านของธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนั่นแหละฮะจบเกมเราเอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์ส่วนคนอื่นๆหลังจากเกมนี้คงจะต้องมาเช็คฟิตกันนิดหนึ่งนะว่าเกมที่สองจะเป็นแบบไหนอย่างไรแต่ว่านั่นแหละฮะ การบ้านที่จะต้องแก้เลยคือสิ่งที่ทีมชาติไทยจะผลิตสกอร์ให้ได้เยอะรูปแบบวิธีการเล่นมัน work จริงไหม ไทยต้องมีกองหน้าไหมหรือจะ false nine จริงๆไหม happy จริงเหรอเจอไต้หวันเล่นได้แค่นี้โอเคไหมนะครับซึ่งก็ รูปเกมมันน่าจะเป็นคำตอบให้กับทุกท่านได้อยู่แล้วนะครับว่าสิ่งที่เราเล่นมาใน การเจอนัดแรกกับไต้หวันในบ้านตัวเองด้วยโอเคหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าได้อีก ยังได้อีกแล้วก็ถ้าตัว full กว่านี้เราก็ทำได้ดีกว่านี้แน่นอนวันนี้มัน สิ่งที่เขาประเมินมาก็เล่นได้สามแต้มตามเป้าแต่รูปทรงรูปเกมวิธีการก็อึดอัดสุดๆเหนียวพูดเลยว่าเยี่ยวเหนียวนะฮะอ่ะตารางคะแนนนะครับตอนเนี้ย ตารางคะแนนเราก็อยู่อันดับสามมีหกแต้มสามทีมเท่ากันนะครับทั้งเติร์กแต่เติร์กไปแพ้ศรีลังกาได้แม่งโคตรโหดศรีลังกาไม่ง่ายนะครับโอ้นะครับเราเนี่ยยิงสี่เสียสามนะครับศรีลังกายิงสี่เสียสองเขาบวกสองขณะที่เติร์กยิงห้าเสียสามก็บวกสองเหมือนกันนะครับลูกได้เสียเรานี่ขี้เหร่นะครับ กว่าหนึ่งลูกเพราะเราบวกหนึ่งที่เหลือเขาบวกสองนะส่วนไชนีสไทเปก็ bye bye เรียบร้อยนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งหมดถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้นะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับพื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับและต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับสามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยและที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกเดือนโดยไม่ต้องติดเองแบบนี้อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ